กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายจิรวัฒน์อรัญญกานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล ตลิ่งชันทวีวัฒนาหนองแขมแขวงหนองค้างภูครับ ก็เรียนท่านประธานครับวันนี้ เป็นการเปิดสภาวันที่สองแล้วผมก็ติดตามการอภิปรายเมื่อวานมาหนึ่งวันเต็มๆนะครับก็ฟังทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านนะครับรัฐบาลก็บอกรัฐบาลบริหารจัดการดีนายกเก่งนะครับออกพรก.มาเพื่อนำมากู้เงินฟื้นฟูเยียวยาเศรษฐกิจ แต่ผมเรียนว่าวันนี้ผมก็จะทำหน้าที่ในฐานะพรรคฝ่ายค้านนะครับก็อาจจะไม่ได้มาชื่นชมแล้วก็ยินยออะไรรัฐบาลมากแต่จะพูดบนพื้นฐานเหตุผลแล้วก็จะนำหัวใจของประชาชนมาพูดนะครับ วันนี้นอกจากความท้าทายของรัฐบาลแล้วในการบริหารจัดการปัญหาผมคิดว่าวันนี้ยังเป็นความท้าทายของ สภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะ สมาชิกที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่จะได้ทำการตรวจสอบว่ารัฐบาลนั้นใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล รวดเร็วว่องไวทันต่อสถานการณ์ที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนหรือไม่ เงินกู้จำนวนวงเงิน ห้าจุดห้า แสนล้านบาทที่นำมาเยียวยากับพี่น้องประชาชนผมเข้าใจดีครับว่ารัฐบาลได้กำหนด เป้าหมายในการใช้อย่างชัดเจนในการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากมาตรการและนโยบายของรัฐบาล แต่อย่างไรก็ตาม สภาก็ต้องตรวจสอบนั่นก็หมายความว่าก็ต้องทบทวนเหตุการณ์ย้อนกลับไปในอดีตว่าที่ผ่านมาการบริหารจัดการเนี่ยได้มีการเยียวยาอย่างมีประสิทธิภาพว่องไวบนสถานการณ์ที่พี่น้องประชาชนได้รับความลำบากหรือไม่ ถ้านับตั้งแต่วันนี้นะครับ สามสี่ เดือนมาแล้วที่รัฐบาลได้มีเวลาในการบริหารจัดการ ตั้งแต่มีการออกพระราชกำหนดบริหารสถานการณ์ใน บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินรวมถึงปิดเมืองประกาศเคอร์ฟิว เราก็เห็นตัวเลขจากสบคแถลงก็มีทั้งตัวเลขของผู้ติดเชื้อ สามพัน เศษ ผู้เสียชีวิต ก็น้อยครับบางวันเนี่ยศูนย์ถึงกระทั่ง สามถึงห้า คนถามว่ารัฐบาลเก่งไหมก็เก่งนะ ชนะไหมผมไม่รู้ครับเพราะสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่น้องประชาชนทุกคนตัดสินนะ เพราะทุกคนคือคนไทยและไม่มีใครรับฟังข้อมูลของรัฐบาลหรือเป็นทาสข้อมูลรัฐบาลฝ่ายเดียวต้องฟังของพวกผมด้วย ดังนั้นประชาชนและระบบเศรษฐกิจเนี่ยแหละคือผู้ที่แบกรับต้นทุนในการใช้อำนาจทางกฎหมายและนโยบายมาตรการปิดเมืองของรัฐบาลที่ตัวเลขกระทรวงการคลังบอกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีไหมครับประชาชนดีใจครับ แต่ถามว่ามันเป็นความดีใจ บนคราบน้ำตา บนความหิว บนความหวังและความโกรธที่มีการเยียวยาล่าช้า ถ้าพี่น้องประชาชนฟังอยู่ทางบ้านผมเนี่ยจำได้ระบบ เอ ไอ รัฐบาลประสิทธิภาพดีนำมาคัดกรองพี่น้องประชาชนแต่สุดท้ายความจริงเป็นยังไงครับ ก็วันที่ ยี่สิบแปด มีการลงทะเบียนวันแรก เป็นยังไงครับ เว็บล่มฮะ ประชาชนไม่สามารถเข้าไปกรอกข้อมูลได้หรือกรอกข้อมูลแล้วส่งไปไม่ถึงที่เลวร้ายยิ่งกว่ากว่านั้นคือการถูกปฏิเสธสิทธิ์ บอกว่าเป็นเกษตรกรบ้างหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องบ้าง เอาเลวร้ายยิ่งกว่านั้นอีกก็คือว่าคนที่เข้าไม่ถึงระบบเทคโนโลยีสารสนเทศไม่มีอินเทอร์เน็ตครับไม่มีมือถือทำยังไงครับก็ไปจ้าง สามร้อย ห้าร้อย บาทในการช่วยกรอกถามว่าส่วนราชการอยู่ที่ไหน เอาท่านไม่ช่วยตั้งโต๊ะล่ะพวกผมพรรคก้าวไกลถ้าช่วงแรกคือตั้งโต๊ะช่วยพี่น้องประชาชนในการกรอกข้อมูล นี่คือสิ่งที่พวกผมทำครับดังนั้นมันก็เลยเกิดคำถามว่าเฮ้ย เอ ไอ ของรัฐบาลสรุปแล้วมันเป็น เอ ไอ เก๊หรือว่าหวังโฆษณาเชิงการตลาดที่บอกว่าตัวเองเป็นรัฐบาลดิจิตอล สี่จุดศูนย์ เอาย้อนกลับไปหาคนที่ทำระบบหน่อยครับคนที่อยู่เบื้องหลังในการทำระบบ ก็ทำระบบชิมช็อปใช้คนเราไม่ทิ้งกันออกมาเปิดเผยความจริงในการให้สัมภาษณ์ผ่านไลฟ์ผ่านสื่อโทรทัศน์บอกว่า เอ ไอ มันเป็น เอ ไอ พื้นฐาน เบสิก และมันต้องมีคนไปป้อนข้อมูลกำหนดข้อมูลนี่ไงครับความจริงจากปากของคนทำเว็บสุดท้ายข้อมูลที่ประชาชนใส่เข้าไปลงทะเบียนเข้าไป ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านรัฐบาลก็ต้องเอาข้อมูลไปตรวจสอบจากหน่วยงานราชการอื่นอยู่ดีว่าตรงกันหรือไม่อ้าวงั้นอย่างนี้ท่านไม่ท่านท่านไม่ ดูข้อมูลจากหน่วยงานราชการตรงๆเลยล่ะ แล้วก็จ่ายตรงเลยถ้าท่านจ่ายตรงให้กับประชาชนอย่างนี้ไม่เกินสองอาทิตย์จบครับ เพราะที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะหน่วยงานราชการเขามีข้อมูลอยู่แล้วท่านจ่ายตรงเลยแบบ ไม่ต้องคัดคนออกพิสูจน์ความจนอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์ไต้หวันสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่น เขาก็ทำกันถ้าเราทำแบบนี้งบประมาณในการใช้ณวันนี้กับสิ่งที่จ่ายตรง ไม่ต่างกันครับ มันจึงต้องถือว่าการดำเนินงานของกระทรวงการคลังล่าช้าผิดพลาด และไม่มีประสิทธิภาพถามต่อมาก็คือว่า แล้ว การบริหารงานภายใต้ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หกปีห้าสิบแปดจนถึงปีหกสามท่านใช้งบในการลงทุนในด้านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และโครงสร้าง ไอ ซี ที ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่นหกหมื่น ล้านครับ แล้วรัฐบาลดิจิตอล สี่จุดศูนย์ มีจริงไหมครับเนี่ยท่านประยุทธ์มีจริงไหมครับเนี่ยนะฮะ เอาลองมาดูหน่อย ชายชาติทหารพลเอกประยุทธ์วันนี้มาเป็นนายกสวมเสื้อนักการเมืองแต่บอกว่าตัวเองไม่เป็นนักการเมืองแต่เคยประกาศไว้ที่ทำเนียบรัฐบาล ในวันที่แปดมีนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ในภายใต้งานที่ชื่อว่าวิสัยทัศน์รัฐบาลดิจิตอล บอกว่าในอีกห้าปีข้างหน้าภาครัฐไทยจะต้อง ยกระดับสู่การเป็นรัฐบาลดิจิตอลที่มีการบูรณาการระหว่างหน่วยงานมีการทำงานแบบอัจฉริยะให้บริการประชาชนเป็นศูนย์กลางและขับเคลื่อนให้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนี่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ประกาศครับ เอาอีกห้าพฤษภาปีหกสามรัฐบาลอนุมัติ งบประมาณเมื่อไม่นานนี้ พัฒนาระบบข่าวกลางภาคกลางของรัฐต่อเนื่องสามปี หกสามถึงหกห้า สี่จุดเจ็ด พันล้านเนี่ยท่านจะลงทุนอีกแล้ว สุดท้ายก็เอ้าท่านหลอกประชาชนหรือเปล่าท่านพลเอกประยุทธ์ เหมือนกับที่ท่านปล่อยเพลงมาเมื่อก่อนบอกว่า จะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน หรือที่ท่านวิษณุไล่ยาวไล่ลำว่า แม่น้ำห้าสายสุดท้ายผมถามว่าแม่น้ำประชาชนหรือว่าแม่น้ำพลเอกประยุทธ์ ประการต่อมา การเยียวยาที่ล่าช้าไม่ครอบคลุมและไม่รัดกุมผมจะยกตัวอย่างกรณีไม่รัดกุมครับ เปิดมาคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติ บุคคลที่ได้รับการเยียวยาสามล้านคนปรากฏว่ามีคนลงทะเบียนยี่สิบสี่ล้านคนเอาก็เท่ากับว่าต้องมีผู้ถูกตัดสิทธิ์ไปไม่น้อยกว่ายี่สิบล้านคน ต่อมาก็ทนกระแสของพี่น้องประชาชนไม่ไหวมีมติครม.ถึงสี่ครั้งครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบสี่มีนาครั้งที่สอง สามสิบเอ็ดมีนาครั้งที่สาม ยี่สิบเอ็ดเมษายนครั้งที่สี่ ยี่สิบแปดเมษายนขยายบุคคลที่ได้รับการเยียวยามาเรื่อยๆสามล้านเก้าล้านสิบสี่ล้านและสิบหกล้าน มันหมายความว่าอะไรมันก็หมายความว่าไม่มีวิสัยทัศน์ ท่านไม่มีวิสัยทัศน์และไม่ได้เอาประชาชนมาเป็นศูนย์กลางในการคิด ประการต่อมาจ่ายล่าช้ายังไงครับก็แปดถึงวันที่สิบขณะที่ยอดผู้ลงทะเบียนยี่สิบสี่ล้านจ่ายได้ หนึ่งจุดสี่ ล้าน หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดถึงยี่สิบสี่ลงทะเบียน ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านจ่าย สี่จุดเก้า ล้าน สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ไงประสิทธิภาพในการทำงาน ซ้ำร้ายทุกซ้ำกำซัดพี่น้องประชาชนระบบราชการเสาร์อาทิตย์หยุดครับ แปดเมษาเริ่มจ่ายวันแรกถ้านับตั้งแต่วันนี้หยุดสิบกว่าวัน ก็หมายความว่าไม่มีการจ่ายเงินสิบกว่าวัน ราชการหยุดแต่คนหาเช้ากินค่ำเขาหยุดไม่ได้ครับ เอาท่านลองอดกินข้าวสักสามมื้อท่านอดได้ไหม ไม่ได้ครับ ดังนั้น นี่คือความจริงว่ามันไม่มีการจ่ายเงินท่านจะอ้างว่าหยุดราชการระบบธนาคารปิดฟังไม่ขึ้นครับเพราะพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินมีอำนาจเต็มทำไมล่ะท่านไม่ดำเนินการจ่ายทุกวัน และทราบมาว่าวันนี้ตำรวจนอกเครื่องแบบหลายคนเอาอำนาจนายกเอาอำนาจพรกมาใช้จับพี่น้องประชาชนรีดไถฝากท่านนายกไปดูด้วยประการต่อมาการเยียวยาที่ล่าช้าที่ผมอยากจะพูดประสบการณ์ในการลงพื้นที่ก็คือการพบคนพิการ ผมเนี่ยไปลงพบคนพิการไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยถึงห้าร้อยสิบคนด้วยตัวเองในบ้านของเขาผมพบอะไรครับมีทั้งอาการเบากลางหนักถ้าหนักหน่อยนี่ก็คือว่า ต้องนอนติดเตียง ต้องมีต้นทุนในทางการค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลและคนดูแลถ้าไม่มีคนดูแลเป็นยังไงครับบรรยากาศผมเข้าไปกลิ่นห้องฟลุ้งไปด้วยปัสสาวะอุจจาระนี่คือชีวิตครับ สุดท้ายครม.มีมติหกพฤษภาเยียวยาผู้พิการจากแปดร้อยเป็น หนึ่งพัน สองล้านคนแต่จ่ายตุลาคมปีหกสามเอาแหละแต่ผมอัปเดตข้อมูลล่าสุดผมเข้าใจว่า เมื่อไม่นานนี้คือยี่สิบหกพฤษภาครม.เพิ่งมีมติครับเยียวยากลุ่มผู้เปราะบางแต่ล่าช้าท่านเพิ่งเยียวยาก็หมายความว่า ต้องรอให้สภาเปิดก่อน ให้ฝ่ายค้านตรวจสอบก่อนท่านถึงยอม มีมติครม.ทำไมท่านไม่ทำตั้งแต่แรกนี่มันกี่เดือนแล้ว กลุ่มเปราะบางใครบ้างเด็กศูนย์ถึงหกปี หนึ่งจุดสี่ ล้านคน ผู้สูงอายุเก้าล้านคนผู้พิการสองล้านคนอันนี้ครับตัวเลขที่ผมจะเอามาให้ดูพรรคผมเสนอบอกว่าความจริงก็คือว่า เด็กที่มีอายุศูนย์ถึงหกปี มีถึง หลายล้านคนแต่กับท่านกำหนดจำนวน หนึ่งจุดสี่ ล้านคนก็เท่ากับว่า จะต้องมีการพิสูจน์ความจนในเด็กอีก อาจจะต้องมีคนตัดสิทธิ์อีกดังนั้นพรรคผมเสนอว่าท่านไม่ต้องกำหนดหรอกครับท่านบอกเลยศูนย์ถึงสิบแปดปี สามพัน บาทเยียวยาสามเดือนอย่างนี้ทั่วหน้าครับอันนี้คือสิ่งที่ พรรคพวกผมเสนอ ประการต่อมา ท่านรัฐบาลท่านอาจจะดีใจนะครับว่า สบค นะโฆษกก็ดีใจใหญ่นะฮะตัวเลขผู้ติดเชื้อน้อยตัวเลขผู้เสียชีวิตน้อยแต่ในทางกลับกันพวกเราต้องเอาความจริงมาคุยว่าสังคมลำบากอย่างไรบ้างประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่เฝ้ารอคอยการช่วยเหลือจากรัฐบาลเขา เจ็บปวดอย่างไรบ้าง ตัวเลขของผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อกับผู้เลขตัวเลขของผู้เสียชีวิตจากการ อดตายจากการที่ไม่ได้รับการเยียวยาจากความเครียดในวิกฤตเศรษฐกิจมีไหมครับมี ผมยกตัวอย่าง โรคซึมเศร้าบ้างเขาไม่มีงานทำบ้างไม่มีเงินหนี้สินลุมเล้าถามว่ากลุ่มอาชีพไหนเช่นแท็กซี่แม่บ้านคนงานก่อสร้างผู้รับจ้างผู้รับเหมา ตายยังไงครับกระโดดตึกบ้าง ผูกคอตายบ้าง ลมควันตัวเองตายในรถบ้างเดี๋ยวให้ทาง นี่นะฮะ อันนี้อันนี้คือแฟ้มที่ผมเก็บเดี๋ยวทางโสดซูมหน่อยครับ ซูมเข้ามาที่ป้ายเนี่ยครับ มันเขียนว่าข่าวฆ่าตัวตายพิษโควิด สิบเก้า นี่คือสิ่งที่ผมรวบรวมไว้ เสียชีวิตจากการตายในช่วงโควิดไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คนนั่นคือเรื่องจริงที่เขาไม่ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลและล่าสุด วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมปี หกสาม เมื่อไม่นานมานี้ครับ ข่าวออกบอกว่า เครียดโควิด ขยายพรกฉุกเฉินเจ้าของร้านขายอาหาร ในเมืองชลบุรีกระโดดตึกสามชั้นสาหัส เนี่ยเพิ่งไม่นานมานี้ครับผมเพิ่งดูข่าวไม่นานมานี้ ปรากฏว่าภรรยาของเขาเนี่ยบอกว่าอะไร ภรรยาของเขาเปิดเผยว่าเพิ่งเจอกับสามีเมื่อไม่นานนี้ สามี เปรยให้ฟังว่า รายได้ไม่ดี ยิ่งมีการขยายพรกฉุกเฉินสามีก็เครียดหนักกว่าเดิม เพราะบ้านต้องผ่อนลูกกำลังเรียนอีกสองคนค่าใช้จ่ายมาก จึงคิดสั้นกระโดดตึกสามชั้น ดังนั้นผมคิดว่าพรกเนี่ยถ้าไม่จำเป็น รีบเถอะครับรัฐบาลเพราะผมไม่อยากให้กลายเป็นว่าที่รัฐบาลบอกว่าสุขภาพนำเสรีภาพวันนี้ไม่ใช่ครับมันคือความมั่นคงทางการเมืองนำสุขภาพและเศรษฐกิจ ท้ายนี้ผมย้ำรัฐบาลครับ ท่านอาจจะต้องเปลี่ยนทีมบริหารโดยเฉพาะกระทรวงการคลังเนี่ยอาจจะต้องปรับมาปรับครม.แล้วภาพพจน์ท่านจะดีขึ้น หรือไม่ถ้าให้ดีกว่านั้นแบบหล่อเลยคือรัฐบาลที่มาจากประชาชนบนกติกาที่ถูกต้องและมีความเป็นมืออาชีพในการบริหารงานมากกว่านี้ครับ สิ่งที่ผมต้องย้ำต่อไปในช่วงสุดท้ายก็คือว่า พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านครับ นี่คือเงินพวกท่าน นี่คือเงินพวกผมฮะ การที่ได้รับการเยียวยาผมไม่จำเป็นต้องรู้สึกมีบุญคุณอะไรต่อรัฐบาลครับเพราะสุดท้ายนี่คือหนี้ของพวกผมที่ต้องใช้ในลูกในหลานและมีหนำซ้ำเงินของประชาชนแท้ๆรัฐบาลยังบริหารล่าช้าไม่รวดเร็วไม่ว่องไวต่อสถานการณ์ที่ประชาชนลำบากสรุปรวมความในวันนี้ผมจะสรุปว่ารัฐบาลนี้คือ บริหารจัดการล่าช้าไม่ครอบคลุมไม่รัดกุมและไม่โปร่งใสผมหวังว่าการอภิปรายนี้ผมจะพูดแทนใจพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ